สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเกม Smile Channel กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาสอนโปรแกรม SAI กันนี่เองนะคะ Paint to SAI ตัวนี้นะคะ ที่ได้ไปบอกไปคลิปแรกนะคะ การใช้โปรแกรมนะ แต่โอเค เราจะมาใช้ Paint to SAI กันนะคะ วันนี้ เราจะมาสอนร่างรูปกันนะคะ วันนี้ โอเค เราเอาหน้ากระดาษก่อนนะคะ แล้วแต่เลยว่าเราจะเอาหน้ากระดาษแบบไหนนะคะ พลอยปกติก็ใช้ 900 900 อยู่แล้วนะคะ ก็ ขี้เกียจปรับนะ มันมีตามขนาดเลยนะ ถ้าอยากทำป้ายเพจก็ต้องดูเอานะคะว่าต้องทำยังไง โอเค เราจะมาสอนร่างรูปกันนะคะ พลอยใช้สีเขียวในการร่างรูปนะ ก็คือตอนแรก ความจริงทำไปแล้วนะคะ รอบหนึ่ง แล้วไม่ได้ กดอัดนะคะ แต่ว่าก็ร่างเสร็จแล้วแหละ แต่ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวร่างใหม่ แต่เราก็ถ่ายรูปไอ้ที่เราร่างไว้แล้วนะคะ โอเค เราจะมาเริ่มร่างกันนะคะ พลอยใช้เป็นเบอร์4นะคะ เป็นเบอร์4แล้วก็ มีถ้าร่างรูปใช้ layer เดียวก่อนก็ได้นะคะ แค่ฝึกร่างรูปเอานะ แล้วก็คลิปหน้าอาจจะเป็นสอนลงวาดรูป แล้วก็อีกคลิปหนึ่งก็อาจเป็นสอนลงสีนะคะ โอเค แล้วซิมสีก็เลื่อนออกไปนะ หาซื้อแผ่นไม่ได้สักที โอเค เราเลื่อนเป็น layer เดียวพอนะคะ แล้วพลอยก็จะเลือกวาดนะคะ เราจะวาดตรงไหนก็ได้นะคะ เพราะเดี๋ยวเราค่อยมาขยับเอา เราต้องวาดวงกลมกันซะก่อน โอเค โอเค โอ้โห เละเน่ามากค่ะ เอาใหม่ เนี่ยค่ะ นี่คือการร่างวงกลมนะคะ เราร่างไปก่อนก็ได้ไม่เป็นไร เราจะร่างยังไงก็ได้ อย่างนี้ก็ได้ วงกลมนะคะ แล้วก็ค่อยร่างรูปเอาไป แล้วเราก็ค่อยไปวาดรูปใหม่อีกทีหนึ่ง เนี่ยค่ะ การวาดวงกลมนะคะ เราฝึกวาดไปเรื่อยๆ เราแบบ ไม่ต้องจำเป็นว่าเราต้องเกรงนะคะ แบบเกรงต้องตรงแบบต้องเป็นวงกลมนะ อะไรอย่างเงี้ย มันไม่จำเป็นนะคะ เราแค่เรามีความคิดสร้างสรรค์ก็ โอเค ก็ดีแล้วนะคะ โอเค เราได้รูปวงกลมออกมาแล้วนะคะ ใช้งี้ก็ได้ไม่เป็นไร แล้วเดี๋ยวเราถ้าเราจะอยากให้งานมาละเอียดนะคะ เราค่อยไปลบเอานะ ใช้เบอร์9ก็ได้ค่ะ โอเค ลบไปเลย อย่างเงี้ยนะคะ ถ้าเราอยากได้วงกลมก็เอางี้ก็ได้ โอเค เรียบร้อย เราได้วงกลมมา1วงนะคะ โอเค ได้ละ แล้วเราก็ขยับตัวนี้เอานะคะ ตัวนี้ก็เป็นตัวขยับที่เคยสอนไปนะคะ โอเค แล้วก็ใช้ปากกาเหมือนเดิม การร่างนะคะ เราก็ต้องวาดคอด้วย ต้องมีคออยู่แล้วแหละ โอเค เราก็ได้คอแล้วนะคะ หลังจากนั้นก็ชึบ เราต้องวาดแบบเป็นไหล่นะคะ เป็นไหล่ออกมา มันก็ใช่ไหล่อยู่แล้วแหละ โอเค ต่อไป วาดเป็นอย่างนี้ นี่นะคะ ไม่จำเป็นว่าต้องตรงนะ เราไม่แบบว่า เราไม่ต้องเข่งอะไรอย่างเงี้ย วาดไปเรื่อยๆ แล้วก็ได้เอง อุ๊ย อะไรอย่างเงี้ย มันก็วาดออกมาเป็นอย่างนี้ ถ้าคนที่วาดใหม่ๆ บางทีมันก็อาจจะแบบว่ามือสั่นอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมล่ะ ถ้าไม่เป็นไรหรอก เราก็วาดไปเรื่อยๆ แล้วเดี๋ยวมันก็จะได้เองนะคะ โอเค ตรงนี้แล้วก็แบ่งหน้าครึ่ง เอาไว้วาดปากกับตา โอเค เรียบร้อยแล้วนะคะ ความจริงเราวาดไปแล้วก็รอบหนึ่งนะ โอเค ต่อไป เราวาดขาลงมา เอาให้เป็นเพียวหน่อย อุ๊ย โอเค โอเค ได้ละ อันนี้แค่เป็นการล่างนะคะ อย่างเงี้ยคือขาสั้น อันนี้จะขาแบบสั้นเลยแบบฮอบบิทชัดๆ อะไรอย่างนั้น เห็นนะคะ มันจะมีโครงขา เราต้องวาดให้ขามันเรียว ขามันเรียวไปนะ ก็วาดไปแล้วรอบนึงแบบเซ็งอะ เราต้องมานั่งวาดใหม่อะไรอย่างเงี้ย ส่วนบนนี่เราก็ได้แล้วนะคะ โอเค แล้วก็ขยายรูปหน่อยก็ได้ ไม่เราก็วาดแล้วค่อยเดี๋ยวมาต่อเอา โอเค โอเค เราก็ใช้ยางลบลบเอานะคะ เราไม่ต้องกดกลับเสมอไป ถ้าเราเริ่มได้โค้งสวนแล้วเราก็ใช้ยางลบลบเอานะ อันนี้เราต้องวาด ถ้าเราจะวาดโครงร่างนะคะ ต้องมีโครงร่างก่อน ไม่งั้นเราจะวาดรูปยาก ยากนะคะ หรือว่าใครชำนาญแล้ว ก็ไม่จำเป็นต้องวาดโครงร่างก็ได้ แต่ก็วาดไปก็ดีโอเค เราจะวาดขาให้มันขึ้นไปนะคะ ให้มันดูเป็นโครงขาสักหน่อย โอเค แค่นี้แหละ แล้วเราก็มาเก็บรายละเอียดเอาตรงนี้นะคะ แล้วก็เก็บรายละเอียด จึ๊บจึ๊บจึ๊บ ลบอะไรบ้าง อะไรเงี้ย แล้วก็เก็บรายละเอียด ซูมอิน ซูมเอาท์เข้าไป หรือเขาเรียกว่าซูมเข้าซูมออก โอเค เรียบร้อยแล้วเราก็วาดให้มันดูเป็นโครงเหมือน มีเนื้อหนังสักหน่อย โอเค เยี่ยม แต่ขาเห็นนะคะ ความรู้สึกว่าขามันใหญ่นะ โอเค โอเค ได้ละ เราก็ เราสามารถใช้ยางลบ ลบตรงส่วนได้นะคะ แล้วเราก็เอามาต่อขาเอาใหม่ ก็ได้ นะ เราจะได้ขาเรียวๆ นี่ โอเค เยี่ยม แล้วเราก็ใช้ยางลบลบตรงนี้เอาหน่อย ล่างไปเถอะ เราจะลบกี่ครั้งก็ได้ มันไม่ผิดใช่ไหม ขอให้งานมันออกมาสวย ถ้า กำลังฝึกอยู่ ก็ฝึกต่อไป ฝึกให้มัน ฝึกลงสีอะไรอย่างเงี้ย เราก็ ทำไปเรื่อยๆ นะ รู้สึกว่ามือเราจะสั่นๆนะวันนี้ เมื่อวานทำแป๊บเดียวเสร็จแบบ ไวมาก วันเมื่อวานที่ว่าล่างอ่ะไวมากเลยไม่ต้องมานั่งเก็บรายละเอียดด้วย ช่างมันเราเอาแค่ล่างๆก็พอ โอเค ต่อไปคือส่วนแขน ส่วนแขนนี้เราจะวาดออกมาเป็น3ส่วนนะคะ เป็นส่วน เป็นข้อบนนะ เขาเรียกว่าอะไร ตั้งแต่ไหล่จนถึง ข้อของเราอะแล้วก็ตั้งแต่ข้อไปจนถึงตัวมือนะ โอเค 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 อุ้ยเช ใครให้ทำอย่างนี้อันเนี้ย โอเค เยี่ยม แล้วเราก็ทำมือ โอเค ได้แล้วแค่นี้นะคะ แล้วเราก็ลบตรงนี้เอา ยังลบอยู่ไหนเนี่ย ยังลบลืม โอเค เรียบร้อยนะคะ แล้วเราก็ลบตรงนี้หน่อยก็ได้ ให้มันดูแขนมัน เลี้ยวขึ้นนะคะ แต่บางคนสามารถวาดเป็นข้อตามที่ตัวเองถนัดก็ได้นะ ว่าแบบ เป็น แบบที่ตัวเองถนัดเป็นวาดโครงร่างอะไรก็ได้นะ นี่ โอเค อันนี้ก็ข้อ โอเค เยี่ยม ดีมากเลย โอเคนะ กำ เดี๋ยวก่อนนะคะ ขออนุญาต สักแป๊บหนึ่ง โอเค กลับมาแล้วนะคะ เมื่อกี้ก็ได้ไปเอารูปมานะคะ รูปที่ได้ร่างเอาไว้ตอนแรกนะ เนี่ยแหละ อันนี้เลย อันนี้เลย นี่ นี่เราวาดอันนี้ไปตอนแรกออกมาเพียวใช่ไหม แต่ดูนี้สิ คนละเรื่องกันเลย แต่ก็ไม่เป็นไร เรา อันนี้ อ๋อ นี่ไง เราร่างอย่างนี้ โอเค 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 ก่อนนะ เรากลับไปแก้ตรงนี้ก่อน ก็คือพูดง่ายๆลืมนะคะ เพราะว่าตอนแรกเราได้ ร่างเอาไว้แล้วลืมกดถ่ายนะคะ ก็เยี่ยมเลย เยี่ยมเลย แบบคนร่างไปแล้วแบบเซ็งอารมณ์อะ ก็ไม่เป็นไร อัดใหม่ อัดใหม่ อะไรเงี้ย ชึบชึบ โอเค ก่อน ลบเท้าก่อน โอเคนะคะ ก็ ลืมหมดเลยอะ แบบตอนแรกร่างไปแบบร่างไวมาก แล้วก็ มาดู เอ๊ะ ทำไมมันไม่ขึ้นขอบแดงๆ ว่าเป็นตัวว่าเราอัดแล้วอะ มันไม่ขึ้นอะ แบบ คือเราไม่ได้กดอัดเหรอ อะไรอย่างเงี้ยนะ โอเค เรียบร้อย เรียบร้อยแล้ว โอเค อ้าว เราเอาแขนไว้ข้างนี้ โอเค เดี๋ยว ไม่เป็นไรเนาะ เราทำไปแล้วก็ ช่างมันเถอะ โอเค เรียบร้อยนะคะ เราก็เปลี่ยนจาก อันนี้ มาเป็นอันนี้เอาก็แล้วกันนะ เซ็งเป็ดเลย ไม่เป็นไรนะ โอเค กำ ทำไมซูมไม่ได้ ได้แหละ โอเค เรียบร้อยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็อาจจะทำปกใหม่แล้วก็ใช้ปกเก่า โอเค อะจึ๊บ แล้วก็ ปึ๊บ เรียบร้อย โอเคค่ะ แค่นี้เราก็ร่างเสร็จแล้วนะ อ้อ การทำข้อแขนเนี่ยสามารถทำแบบไหนก็ได้นะคะ แล้วแต่ว่าใครจะต่อเติมแบบไหน อะไรเข้าไปนะคะ แล้วถ้าเราจะวาดต่อไปอีก เราก็เพิ่ม layer เข้าไปนะคะ แล้วก็วาด แล้วก็ทำ layer ให้มันอ่อนลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราค่อยมาวาดอีก layer หนึ่งก็ว่าไป โอเค แค่นี้เราก็ร่างเสร็จแล้วนะคะ การร่างนี่มีหลายรูปแบบนะคะ เราจะร่างแบบไหนก็ได้แบบ อย่างนี้ แล้วก็มาปุ๊บ เป็นเด็กผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอเค อะไรอย่างเงี้ย ก็วาดไปเหอะ เราก็วาดไปเรื่อยๆ ตามที่เราต้องการจะวาดนะคะ เราก็ลองออกแบบการร่างดู ยกมือ ยกมือ ยกมง ยกมือนะคะ ตายแล้วฉัน โอเค แล้วก็ถนัดวาดขา แล้วก็วาด อ้อ แล้วก็วาดเข่า พลอยจะเน้นวาดเข่าด้วย ให้ดูให้ออกว่าตรงไหนเป็นเข่า เป็นเข่านะ โอเค แล้วตรงนี้เราก็วาดตา แล้วก็วาดผม พลอยถนัดว่าเอาผมไปอีกช่องนึงนะคะ character พลอยพอคิดออกมาว่า เป็นมาสคอตเนี่ย จะเอาเป็นให้มันเป็นแบบว่า เป็นถักเปียดีกว่า ถักเปียผมสีเหลืองทองทองนะ ก็ใช้เหลืองนี้ไม่ก็ทอง เหลืองนี้มีหลายเหลือง แล้วก็นี่ก็สีผิวนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาลงเส้นให้ดูนะคะ ก็สำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ก็โปรดติดตาม ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าใช่ก็กดแชร์นะคะ ถ้าชอบก็กด Subscribe นะคะ ก็โปรดติดตามตอนต่อไปนะคะ วันนี้พลอยก็ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ